ผมขับรถชนคุณ ผมต้องขอโทษคุณ
ไม่เป็นไรกับคุณ ผมไม่ถือ ผมเกลียดไอ้คนข้างหลังนั่น นั่งรถยังไงวะ ไม่บอกคนขับเลย ว่าจะชนคนข้างหน้า ทำไมไม่มองทาง แล้วมันเกี่ยวอะไรกับกู กูนั่งเฉยๆ แล้วคนขับเลยต้องแลทาง
มองทางได้ยังไง คนขับต้องดูเข็มไมล์ดิ ขับเกินความเร็วเกินตำรวจจับมัน
ทีหลังมึงมองทาง เดี๋ยวกูมองเข็มไมล์ให้เอง
บ้าทั้งนั้นพวก รู้มาจากไหน
ว่าไงอะ มึงนี่เก่งนะ นั่งไม่มองทางเลย ทำไมไม่บอกคนขับมั่งอะ ว่าข้างหน้ามีคนล่ะ แล้วผมจะรู้ รู้ไงอะ พูดอย่างงี้อะ ไอ้เหี้ยนี่มึงเป็นใครวะ มึงเก่งมาจากไหนอะ ฮะ กูถามหน่อยดิ อย่าหาว่ากูไม่มีอะไรนะไอ้ห่า บอกตรงๆ กูไม่เคยยอมใคร คนเราพูดกันด้วยเหตุผลดิ แล้วกูนั่งข้างหลังกูจะรู้ ไม่ครับ ผมพูดเล่นครับ อย่าพูดเล่น พูดแล้วพูดให้มันเป็นเรื่อง ขอโทษครับ ไม่เป็นไร กับมึงกูไม่ได้โกรธเท่าไหร่หรอก กูเกลียดไอ้คนข้างหลังนู่น ยืนทำไมไม่บอกเพื่อนว่ารถจะมา มันเกี่ยวอะไรกับกู กูยืนเฉยๆ ลูกเกี่ยวอะไร ไอ้ห่านั่นกูไม่ชอบ ไอ้หน้าส้นตีน
มึงพูดอะไรนะ กูตบให้นะ มึงพูดอะไรนะ กูบอกกูไม่ชอบ คนเราพูดอะไรมันต้องพูดให้มันดี เห็นไหม เผลอแป๊บเดียวเหนียวไก่หาย เห็นไหม อุตส่าห์ซื้อ 30 บาทยังลัก เห็นไหม
อะไร
ดังเกือบตายบ้านเรา เหนียวไก่หาย เห็นไหม แป๊บเดียวหายเลย เห็นไหม คิดดู อุตส่าห์ซื้อเหนียวไก่ เอาเสื่อมาปูไว้หน้าโรงหนังตะลุง ไปเยี่ยวแป๊บเดียวไม่รู้ใครลักพ้น เห็นไหม
บาด ว่าไง แน่คุณ ทีนี้คุยกันให้ดีๆ คนเราอย่าทะเลาะกัน
ครับพี่หลวง พี่หลวงคนนั้นชื่ออะไรนะ
ชื่อเท่งน้อง
อ๋อ พี่เท่ง ย่า พี่ชื่อเท่งเหรอ
เออ
แล้วผมชื่อไงเนี่ย อ๋อ
กูจะรู้มึงเหรอ
คุณชื่อหนูนุ้ยใช่ไหมครับ
ครับ ผมชื่อหนูนุ้ย
เออ แล้วผมชื่อไงวะ
บ้าเปล่าเนี่ย คุณมาจากเมืองไหน
อ๋อ ใช่ ผมชื่อขวัญเมือง ลืมไปเลย คุณเท่ง เออ คุณนี่คล้ายๆกับผมนะ ดูโครงหน้าคล้ายกันมากเลย เรามาเป็นเกลอกันไหมพี่หลวง
เป็นเกลอกับใครอะ
เป็นเกลอกับผมอะ ไปเที่ยวบ้านผมมั่งนะ บ้านผมอยู่นี่สามพรานนี่ไม่ไกล ผมปลูกฟักเขียว
ปลูกฟักเขียว
ใช่ โอ้ย ไปดูที่บ้านเยอะเลย ไปครับ